สวัสดีครับ มีใครชอบไปเที่ยวหน้าฝน หรือไป camping กันหน้าฝนบ้างครับ ถ้าชอบก็ลุยกันเลยครับ เราได้ออกเดินทางจากจังหวัดตากสู่อำเภอแม่สอดนะครับ ถนนเส้นนี้ในช่วงฤดูฝนเป็นถนนที่สวยมากๆเลยนะครับ หลังจากถึงอำเภอแม่สอดแล้ว เราก็ไปกันต่อที่บ้านแม่โกนเกณนะครับ เป็นถนนโค้ง สามสิบสาม นะครับผม ก่อนที่เราจะไปกันต่อที่อำเภอพบพระนะครับ เราก็ได้แวะเช็คอินที่โค้ง สามสิบสาม นะครับผม ที่นี่บรรยากาศสวยดีมากเลยครับผม ออกจากโค้ง สามสิบสาม แล้วเราก็ไปกันต่อที่อำเภอพบพระนะครับผม เราจะไปกางเต็นท์กันที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ ดอยป่าหวาย บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรับชมกันต่อได้เลยนะครับ ที่นี่ในช่วงฤดูฝนก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ก็จะแตกต่างจากฤดูหนาวที่จะมีดอกไม้นะครับ ที่สวยมากๆเลยนะครับผม ฤดูที่แตกต่างกันไปนะครับ
โอ้โห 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 โอ้เอาเรื่อง โอ้โหไปกางเต็นท์กันเถอะมาเล่นน้ำฝนกันเถอะ อัดโห โอ้นะครับโอ้โหไปแล้วเป็นหนึ่ง โอ้โห
โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ทักทายกันเป็นภาษากะเหรี่ยง ตามยามเช้านะครับ อ่าเช้านี้ผมอยู่ที่ อ่าม่อนหมอกตะวันนะครับ กับบรรยากาศฝนตกมาเกือบทั้งคืน และก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับ ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวดู บรรยากาศตอนเช้า นะครับ เมื่อคืนทั้งลมทั้งฝนเลยครับ บรรยากาศ หน้าฝนก็จะน่าจะประมาณนี้ครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวไปรับชมคลิปได้เลยนะครับอ๋อพอดีทริปนี้ผมมากับ พี่กุ้งอยากไปอีกนะครับ เดี๋ยวขึ้น ตรงหน้าจอให้ดูตรงนี้นะฮะ
Okay.
อ่าติดฝากติดตามช่องพี่กุ้งอยากไปอีกด้วยนะครับ ขับอ่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ขี่ตามมาทีหลัง <laughs> ตอนแรกแผนไว้ว่าจะไป ที่น้ำตกเต่าดำอืมคืนนี้ผมเจอหนักเกิน <laughs> ฝนแบบ กระหน่ำเลยครับเมื่อคืน tarp เทิร์ฟกางไว้ปลิวเลย <laughs> บรรยากาศก็จะกางบนแคร่ประมาณนี้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปภาพบรรยากาศ เอ่ออะไรครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ฝนตกมาทั้งคืนนะครับ หมอกก็จะชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ฟ้าหลังฝนที่สวยงามมากๆนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ เป็นอะไรที่แบบ ฉ่ำจริงๆนะครับผม ดังคำที่ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ อันนี้ ผมคิดว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ ฉ่ำมาก สวยมาก หน้าฝนแบบหมอกแบบฉ่ำมากเลยครับ เนี่ยครับบรรยากาศกางเต็นท์หน้าฝน อุปสรรคมากมายต่างๆ จะสอนให้เราแข็งแรงครับ หลังจากเก็บของกันเสร็จนะครับ เราก็เดินทางกันต่อไปยังที่น้ำตกคลองลานนะครับ ส่วนบรรยากาศที่น้ำตกคลองลานจะเป็นยังไง เชิญรับชมกันต่อเลยนะครับ YouTube อยากไปอีก
Okay.
อ้าว สวัสดีครับพี่กุ้ง
อ้าวสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะตั้งกล้องกางเต็นท์ครับ
Okay.
กางเต็นท์อยู่ครับ
อ๋ออ๋อ เมื่อวาน
ได้มาเที่ยวมาเที่ยวกับกี่วันครับเนี่ย
อ่า เมื่อวานมาจากพบพระครับ ม่อนหมอกตะวันใช่ครับ
อ๋อมาจากพบพระ พบพระได้ได้ตักบาตรไหมครับ
ไปไม่พบเลยครับ
อ๋อไม่พบพระ
ใช่ไม่พบพระเลยครับ
อ๋อจริงๆอะพบพระรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรครับ
มันเป็นสถานที่ meeting ในตำนานครับ
อืม
พบปะ
พบปะ
พบปะพบปะที่แปลว่าพบพระ
อ๋อ
Okay.
อะฮะ
ไม่ ไม่ใช่พบพระ
ไม่ใช่นะครับเป็นอ่าชาวมูเซอร์เนี่ยเวลาเขาพูดเสียงเขาจะเพี้ยน
อ๋อ
อ่าเมื่อก่อนก็คือพบปะพบปะ
Okay.
พบปะ พบหรือเปล่า พบกันหรือเปล่าอ๋อ
อ่าอะไรเงี้ยนะ
นี่ความรู้ใหม่เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกางเต็นท์ก่อนนะครับ
อ๋อ ครับผมอันนี้
ครับ
อันนี้เพิ่ง เพิ่งมาถึงเหรอครับ
เอ่อมาถึงได้สักพักแล้วครับพอดีรอแดดมันลงอยู่
อ๋อ โอเคครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อวานไปไหนมาครับ
เมื่อวานไปพบปะมาครับ
พบปะ อ๋อ อ๋อ พบปะสังสรรค์
ดอยดอยอะไรนะครับดอยภูม่อนตะวันโอ้โหน้ำตกป่าหวายนะครับ
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
Okay.
พบปะ
ครับ
เมื่อวานผมไปพบพระมาแต่ไม่
อ๋อ เอ๊ะอยากได้ชื่อคุณคุณนะ
ไม่เจอพระ
ไม่เจอพระใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแบบ
ครับ หลังจากที่เราทำการกางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินไปยังที่น้ำตกคลองลานนะครับ ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ น้ำตกคลองลานเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แล้วนี่เราก็นั่งอยู่บนขอนไม้ใหญ่ตรงน้ำตกนะครับ มาเที่ยวน้ำตกถ้าไม่เล่นน้ำตกน่าจะเสียดายแย่เลยนะครับ ไปครับ ไปเล่นน้ำกันต่อเลย โดดน้ำตกดีกว่า หลังจากเล่นน้ำตกกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา meeting ในยามค่ำคืน ทำกิจกรรมในยามค่ำคืนกันต่อนะครับ รุ่งเช้าส่วนของผมจะไปกันที่น้ำตกคลองน้ำไหลครับ เดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟชิลๆ แล้วก็ค่อยเดินทางกลับนนทบุรีกันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหน ฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่อง Jack Camping ไปกางเต็นท์กันเถอะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปครับ Enjoy ครับ บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับ